ค่ะวันนี้เรามาตำส้มตำมะม่วงน้ำปลาร้านะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่นะคะมะม่วงค่ะ อันนี้เราเครื่องปรุงกระเทียมนะคะ เราจะไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะนะคะ มีกระเทียมพริกนะคะเม็ดใหญ่นะคะ แล้วใส่น้ำตาลทรายแดงเครื่องปรุงรสนะคะ เราทำแบบง่ายๆค่ะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก เพราะว่าคนทานนะคะไม่กินเผ็ดเท่าไหร่เลย นี่มะม่วงเอาแบบแซ่บๆนะคะ เราใช้โคกหินนะคะ เพราะไม่มีโคกแบบนั้น ไม่แซ่บแบบนี้ให้มันรู้ไป นี่ใส่ไปให้หมดเลย เดี๋ยวว่ารู้เอง โมหรือจ้า ช้อนกับช้อนช้อนช้อน เราใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ มะม่วงเปรี้ยวบอกไม่รู้ค่ะ จะไม่ค่อยแดง เป็นมะม่วง มะม่วงแก้วนะคะ นี่ใส่นี่เลย ในความรวดเร็ว นี่ค่ะ ของเราง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรมากเลย กินแบบป่าๆแบบปั้นปลา ไม่มีทงมีถั่วอะไรแล้วค่ะ มะม่วงกับมะเขือเทศนี่แหละพอแล้ว ไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะ ยุคประหยัดต้องทำแบบนี้ อยู่ในกรุงเทพ ก็ต้องประหยัดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้าที่หลังนะคะ ใส่น้ำมะนาวก่อนค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวนี่นะคะ ไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือเปล่า วางไปก่อน อืม ที่กรองเรา ใช้มะนาวสดไปเลย เพราะเดี๋ยวเม็ดมันจะร่วงค่ะ ถ้าบีบแล้วมันก็ นะคะใส่แบบนี้ เขามาขาย กินสดๆนะคะ จะสด ใบนี้คือใบใหญ่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ จุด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  เราใส่ใบเดียวพอ เพื่อมะม่วง โอ่งมังกรเขาจะขายปุ๋ยและโอ่งมังกรนะคะ อืม ไม่มีทั้งกุ้งแห้งเลยนะคะกินแบบเพรียวๆน้ำตาลทรายแดงอีกสักนิดนะคะเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะ นี่ค่ะโอ้อร่อย เปลี่ยนสไตล์ ใช้น้ำปลาร้า ชอบแบบนี้นะคะอร่อยมาก นี่ใช้ประจำ ใช้ประจำเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะตำแล้วลองชิมดู แล้วก็ตำให้ละเอียดก่อน ไม่รู้อร่อยป่ะ นี่ค่ะลองชิมดูนะคะ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวด้วยมะม่วงดีว่าเราใส่น้ำมะนาว น้อยหน่อย นี่นะใส่อีก ไม่สะใจก็ใส่ไป เพราะน้ำปลาร้าเขาไม่ไม่เปรี้ยวเค็มเท่าไหร่ อุปกรณ์เราไม่มีเยอะหรอกค่ะ เรามีอยู่แค่นี้แต่มีนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวจะเค็ม อ่าเสร็จแล้วนะคะเนี่ยแค่นี้แหละ ตำส้มตำมะม่วงป่าป่าเราจะเรียกแบบนี้นะ เพราะมันไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ตำแบบป่าป่านะคะก็เรียกป่าป่า แค่นี้แหละค่ะเสร็จแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเอาวางก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟเลย เจอพริกก็ไม่ได้ จะจามอีกแล้ว แม่ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ อร่อย นี่นะคะเราใส่เลยนะคะ ไม่มีผัก ก็เลยเอาใบมังลักจิ้มเลยค่ะ ง่ายสำหรับเรา เนี่ยและเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ง่ายๆ ง่ายๆสั้นๆนะคะ ตำมะม่วงป่าๆนะคะแบบป่าๆนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตำมะม่วงปลาร้าแบบป่าๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ